ประวัติเทพเจ้ากวนอู กวนอูเป็นตัวละครในวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์เรื่องสามก๊กที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ยุคสามก๊ก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. เจ็ดร้อยสี่ ในรัชสมัยฮั่นฮวนเต้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. เจ็ดร้อยหกสิบสาม ในรัชสมัยของฮั่นเฮียนเต้มีชื่อรองว่าหุนเตียงเป็นชาวอำเภอไก่เหลียงลักษณะตามคำบรรยายในวรรณกรรมสามก๊ก กวนอูเป็นผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ เก้า ฟุตจีนหรือประมาณ หก ศอกใบหน้าแดงเหมือนผลพุทราสุก ในตายาวรี คิ้วดังนอนไหม หนวดเครางามถึงอกมีเงารูปจันเสี้ยว ยาว สิบเอ็ด ศอกหนัก แปดสิบสอง ช่างเป็นอาวุธประจำกายเรียกว่า เงามังกรเขียวหรือ เงามังกรจันทร์ฉงายในจินตนาการของศิลปินมักวาดภาพหรือปั้นภาพให้กวนอูแต่งกายด้วยชุดสีเขียวและมีผ้าโพกศีรษะ กวนอูมีความเชี่ยวชาญและเก่งกาจในวิทยายุทธ จงรักภักดีกตัญญูรู้คุณมีคุณธรรมและซื่อสัตย์เป็นเลิศ ในวัยหนุ่มฉกรรจ์กวนอูได้พลั้งมือฆ่าปลัดอำเภอและน้าชายตายจนต้องหลบหนีการจับกุม และพบกับเล่าปี่และเตียวหุยจนร่วมสาบานตนเป็นพี่น้องกันในสวนท้อ ร่วมทำศึกกับเล่าปี่มาโดยตลอด เป็นหนึ่งในห้าทหารเสือของเล่าปี่ ครองเกงจิวร่วมกับกวนเป๋ง บุตรบุญธรรมและจิวชองภายหลังถูกแผนกลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล ของลกซุนและลิบองจนเสียเมืองเกงจิ๋วกวนอูคับแค้นใจที่พลาดท่าเสียทีลกซุนและลิบองจึงนำทัพไปตีเกงจิ๋วเพื่อแย่งชิงคืน แต่ถูกจูเหียนและพัวเจี้ยงจับได้พร้อมกวนเป๋งที่เขาจอสัน และถูกประหารในปีพ.ศ. เจ็ดร้อยหกสิบสาม มีอายุได้ ห้าสิบเก้า ปี วีรกรรมของกวนอูนั้นมีมากมาย เริ่มจากการร่วมปราบปรามโจโพกผ้าเหลือง ร่วมกับทหารหลวงของพระเจ้าเลนเต้ สังหารหัวหยงแม่ทัพของตังโอโดยที่สุรา คารวะจากโจโฉอย่างอุ่นๆ ปราบงันเหลียงและบุญทิวสองทหารเอกของอ้วนเสี้ยว บุกเดี่ยวพันลี้หนีจากโจโฉเพื่อหวนกลับคืนสู่เล่าปี่ด้วยคำสัตย์สาบานในสวนท้อ ทั้งที่โจโฉพยายามทุกวิถีทางเพื่อมัดใจกวนอูแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ฝ่าห้าด่านสังหารหกขุนพลของโจโฉและในคราวศึกเซ็กเพก โจโฉแตกทัพหนีไปตามเส้นทางหัวหยง กวนอูได้รับมอบหมายจากคงเบ้ง ให้นำกำลังทหารมาดักรอจับกุม โจโฉว่ากล่าวตักเตือนให้กวนอูระลึกถึงบุญคุณ ครั้งก่อนจนกวนอูใจอ่อนยอมปล่อยโจโฉหลุดรอดไป โดยยอมรับโทษประหารตามที่ได้ทำทันบนไว้กับคงเบ้ง เมื่อเล่าปี่สถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิครองเสฉวน ได้ให้กวนอูไปกินตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋ว และแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในห้าทหารเสือของเล่าปี่ภายหลังซุนกวนมอบหมายให้โลซก เจจาคอบเกงจิ๋วคืนกวนอูบุกเดี่ยวข้ามฟากไปกังตัง เพื่อกินโต๊ะจีนตามคำเชิญ โดยที่โลซกและทหารที่แอบซุ่มรอบๆบริเวณไม่สามารถทำอันตรายได้ภายหลังซุนกวนเป็นพันธมิตรกับโจโฉนำทัพโจมตีเกงจิ๋วกวนอูพลาดท่าเสียทีแก่ลิบองและลกซุนสองแม่ทัพแห่งกังตัง จนเสียเกงจิ๋วพยายามตีฝ่ากำลังทหารที่ล้อมเมืองเป็กเสีย เพื่อชิงเกงจิ๋วกลับคืนแต่โดนกลอุบายจับตัวไปได้ ซุนกวนพยายามเกลี้ยกล่อมให้กวนอูยอมจำนนและสวามิภักดิ์แต่ไม่สำเร็จ จึงถูกประหารพร้อมกับกวนเปงบุตรบุญธรรมในเดือนกรกฎาคมของปีพ.ศ. เจ็ดร้อยหกสิบสาม ศีรษะของท่านกวนอูถูกซุนกวนส่งไปมอบให้แก่โจโฉที่ฮูโต ซึ่งเป็นกลอุบายที่หมายจะหลอกให้เล่าปีหลงเชื่อว่าโจโฉเป็นผู้สั่งประหารกวนอู และนำกำลังทหารไปทำศึกสงครามกับโจโฉแทน แต่โจโฉรู้เท่าทันกลอุบายของซุนกวน จึงจัดงานศพให้แก่กวนอูอย่างสมเกียรตินำไม้หอมมาต่อเป็นตัวแล้วใส่ศีรษะกวนอูแต่งเครื่องเซ่นไหว้ตามบรรดาศักดิ์ขุนนางผู้ใหญ่รวมทั้งสั่งการให้ทหารทั้งหมดแต่งกายขาวไว้ทุกข์ให้แก่กวนอู ยกย่องให้เป็นอ๋องแห่งเกงจิ๋วและจารึกอักษรที่หลุมฝังศพว่าที่ฝังศพเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ศีรษะของกวนอูถูกฝังไว้ณประตูเมืองลกเอียงหรือลั่วหยางทางด้านทิศใต้ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์จีนระบุว่ากวนอูมีบุตรจำนวนสี่คนได้แก่กวนเป๋ง กวนหินกวนศกและบุตรสาว โดยสันนิษฐานว่ากวนหินกวนศกและบุตรสาวนั้น เป็นบุตรของกวนอูซึ่งเกิดจากภรรยาที่เล่าปีเป็นผู้สู่ขอให้ เมื่อคราวกวนอูครองเมืองเกงจิ๋ว โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์จีนไม่ปรากฏชื่อของบุตรสาวและภรรยาของกวนอู กวนหินเป็นบุตรชายคนโตปรากฏตัวในวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์เรื่องสามก๊กภายหลังจากกวนอูและเตียวหุยเสียชีวิตแต่เดิมอยู่เมืองเกงจิวร่วมกับกวนอูหลังจากกวนอูเสียชีวิตได้ติดตามเล่าปี ออกทำศึกกับซุนกวนมาโดยตลอด กวนศกซึ่งเป็นบุตรชายคนรองปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อคราวช่วยขงเบ้งรบกับเบ้งเง็กและบุตรสาวของกวนอูปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อคราวซุนกวน ส่งจูกัดกินไปเป็นเท่าแก่ สู่ขอให้แก่บุตรชายของตน สำหรับกวนเปงเป็นบุตรบุญธรรมแต่เดิมเป็นบุตรชายของกวนเตงได้พบกับกวนอูเมื่อคราวที่กวนอูและซุนเกียนนำกำลังทหาร ยี่สิบ คน ไปทางทิศเหนือใกล้กับเมืองเกงจิวเพื่อพบเล่าปี กวนอูได้ไปขอพักอาศัยในบ้านป่าแห่งหนึ่ง กวนเตงผู้เป็นเจ้าของบ้านได้ยินกิตติศัพท์และชื่อเสียงของกวนอูมานานจึงกล่าวว่าท่านกับเราเป็นแซ่เดียวกัน แต่ก่อนนั้นเราก็ได้ยินคำเล่าลืออยู่ว่าท่านมีฝีมือกล้าหาญ ประกอบทั้งความสัตย์ซื่อซึ่งได้พบท่านนี้เป็นบุญของเรา และนามกวนเปงและกวนเลง มาคำนับกวนอูโดยมอบกวนเปงบุตรชายคนเล็กให้เป็นบุตรบุญธรรมของกวนอูเมื่ออายุได้สิบห้าปีโดยเล่าปีเห็นเหมาะสมด้วยว่าขณะนั้นกวนอูยังไม่มีบุตรสืบสกุลหลังจากกวนเปงเป็นบุตรบุญธรรมของกวนอูได้ติดตามเคียงข้างกวนอูร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ช่วยทำศึกตลอดเวลาเมื่อคราวที่กวนอูถูกจับได้ที่เขาเจาสันกวนเปงวิ่งเข้าไปหาหมายจะช่วยเหลือกวนอูแต่ถูกจูเหียนคุมทหารเข้าล้อมจับตัวได้และถูกประหารชีวิตพร้อมกับกวนอู กวนอูเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่มีจริยธรรมในด้านความสัตย์ซื่อและความกล้าหาญได้รับการยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างมากจากผู้ปกครองในหลายดินแดนว่าเป็นบุคคลดีเด่นในประวัติศาสตร์และกลายมาเป็นเทพเจ้าที่ได้รับการเคารพบูชากราบไหว้กวนอูได้รับเกียรติอย่างสูงสุดคือได้รับการยกย่องให้เทียบเท่ากับคงจือคือได้รับการขนานนามว่าเป็นนักบุญคุณธรรมและเทพเจ้าแห่งสงครามภายหลังจากกวนอูเสียชีวิตมีข่าวลือว่าศีรษะของกวนอูถูกฝังอยู่ทางตอนใต้ของเมืองลกเอียงผู้คนที่ทราบข่าวและศรัทธาในตัวกวนอูจึงไปสร้างวัดเทพเจ้ากวนอูและวัดกวนหลินในเมืองลกเอียงเพื่อเป็นการสักการะบูชากราบไหว้ในคุณความดีทั้งสี่ของกวนอูคือสัตย์ซื่อถือคุณธรรมกตัญญูรู้คุณและความกล้าหาญ ปัจจุบันมีวัดและศาลเจ้าของกวนอูจำนวนมากทั้งในประเทศจีนประเทศไทยและต่างประเทศทำให้กวนอูกลายเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่มีวัดและศาลเจ้ามากที่สุดในเมืองปักกิ่งสมัยราชวงศ์ชิงในประเทศจีนเคยมีศาลเจ้ากวนอูถึงหนึ่งร้อยสิบหกแห่งและมีศาลเจ้ากวนอูที่ไต้หวันถึงห้าร้อยแห่งนอกจากนี้กวนอูยังเป็นเทพพิทักษ์ในด้านการค้าขายเช่นการจำนองช่างทองผ้าไหมและผ้าต่วน กวนอูเป็นเทพองครักษ์สวรรค์องค์หนึ่งนอกจากนี้ยังเป็นเทพองครักษ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยดังนั้นหน้ารูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิมบางแห่งจะเห็นขุนพลองครักษ์ซ้ายขวาคือเหวยถัวผูซ่าหรือสกันทมีอาวุธประจำกายคือวัชระกับกวนอูมีอาวุธประจำกายคือง้าว คำบูชาเทพเจ้ากวนอูแบบย่อ นามมอไต่ชื่อ ไต่ปุยฮกมอ ไต่ตีเต็กเต็ก เสียจีเสียงโก้ฮุกเง็กอวงไต่ เทียนจุน สวดถวายเก้าจบ เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอในสิ่งที่เราปรารถนา เรื่องราวของเทพเจ้ากวนอูยังมีอีกมากมาย แต่เราได้คัดมาบางส่วนบางตอนที่สำคัญให้ท่านได้รับชม ชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เราด้วยท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา